สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ขอเช็คไมค์ก่อน <laughs> ลืมเช็คไมค์ มีความไม่พร้อม เมื่อกี้นะคะ ก็เพิ่งออกจากห้องกายภาพบำบัดมา <laughs> เป็นออฟฟิศซินโดรม เออ นะ ก็ ก้าวสู่วัยกลางคนอย่างเป็นทางการ <laughs> มีการปวดเมื่อย มีการแบบโอ๊ยกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นนะคะ ก็วันนี้จะมาแป๊บเดียวนะทุกคน เอาจริง มา unboxing นี่นะ ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆแหละ เออ แล้วก็เป็นของที่เขาเรียกว่าไงอะ จากแบรนด์ที่แบบ เหมือนถูกลืม อืม ที่เอฟเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ขออนุญาตแกะก่อนนะ เมื่อกี้ไม่ได้แกะ คือมันเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานมาก เออ เอฟเห็นตั้งแต่วัยรุ่นนะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะมีคลิปที่เอฟทำ unboxing ของเขาใช่ไหมคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นของแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้นะ เออ แบบว่ากรุบกริบ ถ้าเกิดใครตามเอฟมานานแล้วก็น่าจะพอเดาได้ เออ มันเป็นแบรนด์ที่เอฟบอกว่าเขาถูกลืมไปเลยนะ จริงๆเขาอยู่มานานมาก แล้วก็ดีไซน์หลายๆอย่างของเขาเนี่ยมันก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันขอเอฟแกะแป๊บ แอบ จึง จึง อันนี้เป็น True Unboxing นะทุกคน เออ เหตุผลที่มาทำคลิปวันนี้เพราะว่าไม่ได้ทำ True Unboxing นานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไอเทมที่แบบเอฟเห็นก่อน เอฟแบบเป็นนัดรับหรือไปอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยบางทีนะคะ แล้วก็เอามารีวิวนะ แล้วก็มันจะกลายเป็นแบบความรู้สึกมันไม่เรียวอ่ะ เออ ซึ่งเอฟอะอยากได้แบบ True Unboxing เพราะว่าความรู้สึกมันจะแบบณตรงหน้าไงว่าช็อก <laughs> ว่าช็อกกับสภาพของหรือจะดีใจนะ ก็วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็น True Unboxing นี่น้องคืออะไร น้องคือ Paul Smith <laughs> เยอะเยอะบีดบีด เฮ้ยเหนื่อย <laughs> กายภาพเหนื่อยจริงอะทุกคน เออ มันไม่ใช่การพักผ่อนแบบเข้าสปานะคะ มันมีความแบบเหนื่อยปนอยู่ในนั้นนะ ออกมาแล้วก็เพลียๆนิดนึง ก็เป็น Paul Smith นะคะ เป็นไอเทม เล็กๆน้อยๆแหละ คือเอฟเห็นน้องคนนี้ เขาเรียกว่าไงดีอะเห็นรุ่นนี้มานานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยเอฟชอบแบรนด์เนมใหม่ๆนะคะ แบบ Paul Smith ก็จะเป็นแบรนด์ที่เอฟชอบนะ ด้วยลายของเขาเนี่ย ลายสีๆของเขาเนี่ย ที่เขาเรียกว่าลาย swirl เนี่ย เออ นะ เอฟก็ชอบ อยากได้ เมื่อก่อนก็ไม่มีตังค์จะซื้อ <laughs> Paul Smith เมื่อก่อนมันก็แบบหลักหมื่นกว่าบาทอะหมื่นแบบขั้นต่ำของกระเป๋าก็คือเท่าไหร่ หมื่นห้า หมื่นแปด สองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีตังค์นะคะ ก็เป็นแบรนด์ในฝันอีกอันหนึ่งนะ แล้วก็ไม่เคยมีกระเป๋าของ Paul Smith เลย <laughs> ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน บอกว่าชอบมากนู่นนี่นั่น แต่ว่าไม่เคยมีกระเป๋าของเขาเลยค่ะ ก็อันนี้นับเป็นกระเป๋าใบแรกนะ ซึ่งเป็นกระเป๋าเล็กๆแหละ ดูจากกล่องก็รู้แล้วเนาะ ก็นี่มีกล่องมาให้แบบนี้ ยังมีสติกเกอร์อยู่ข้างหลังด้วย เออ Made in Italy นะ นะคะ ก็เขาเขียนแค่ว่า leather calf อืม นะ women pouch chain เออพอจะเดาได้เนอะ <laughs> บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่าแบรนด์นี้หลังๆก็ไม่ได้ฮอตฮอตฮิตอะไรขนาดนั้นนะคะ อ่า น้องก็มาพร้อมถุงผ้า อ้าว อุปกรณ์จัดเต็มอยู่เด้อแม่ อุปกรณ์จัดเต็มอยู่เด้อแม่ มาพร้อมกับถุงผ้า นี่นะคะ เรามาดูกันเลย ดูไปพร้อมๆกันด้วย เพราะว่าเอฟก็ยังไม่เห็นของนะ นะหนึ่ง สอง สาม จึง เฮ้ย นี่ เอาอันนี้ด้านหลัง อันด้านหน้า นี่ นี่ อ่า เป็น pouch นะคะ เป็น pouch with chain นะ ซึ่ง chain มันติดอยู่ในนี้แป๊บนึงนะ ขอเอาออกก่อน อ๋อ มันติดอยู่ในนี้เพราะว่ามันมีสายรองบ่าด้วยทุกคน เฮ้ยยา เฮ้ยยา เอ้ย ได้เด้อ น่ารัก มาพร้อมกับสายโซ่แล้วมีรองบ่านะคะ สภาพน้องก็แบบนี้นี่ เป็นตัวหนัง คือมันไม่ได้ว่าแบบเป็นดำนะคะทุกคน คือเขาเรียกว่าไงเดียมันจะมีคอลเลคชันหนึ่งของ Paul Smith อะปกติสีมันจะสดๆใช่ไหม สีมันจะแบบโดดๆเด้งๆเหมือน rainbow อย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เขาออกมาเป็นแบบสีวินเทจอย่างเงี้ย เออ มัน drop อย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกนะ ไม่ใช่ว่าแบบเก่าจน fade จนเป็นอย่างนี้นะ คือมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะ ขอดูสภาพก่อนขอบมุมโอเคไม่มีขาด อ่า อ่า จึ๊ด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 อืม ขอดูข้างหลัง โอ้ข้างหลังมี slip pocket ด้วย อ่ะมีผ้าตรงนี้ขาดนิดหน่อย อ่ะช่างมัน จึ๊บจึ๊บอ่าโอเค ก็โอเคเลยนะ เอาจริง เออ เดี๋ยวนะ แล้วตัวอันนี้สาย อ๋อ มันก็ต้องเป็นสายแท้อยู่แล้วเนอะ เพราะว่ามันมีตัวนี้มา อืม นะคะ ขอดูข้างในก่อน เอ ชิป โอ้ ข้างในยังมีการ์ดมาด้วย นี่ อ่ะ ให้ดูเทียบกันเลย นี่สีปกติมันจะต้องแบบสดใสแบบนี้ใช่ป่ะ แต่คอลเลกชันเนี้ยเขาจะเป็นสี drop ลงมานิดหนึ่งนะคะ เหมือนประมาณว่าแบบเป็นอีคอลเลกชันนี้แต่ใช้มาแล้วสักแปดปีอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะมีความแบบมึนๆทะมึนทะมึนนิดนึงนะคะ ด้านในก็ขอดูก่อน อ่า โอเค ด้านในสะอาดสะอ้านนะคะ โอเคเลยแหละ นี่ให้ดูข้างในเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มี slip pocket หนึ่งอัน ด้านหลังก็มี slip pocket หนึ่งอันแบบนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้มีผ้าขาดนิดนึง เออ ไม่รู้ว่าซ่อมได้ไหมนะ แต่คงไม่ซ่อมแหละ เพราะว่าได้มาราคาแบบว่าถูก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  แล้วก็ด้านหลังนี่ มันจะเป็นที่ใส่โซ่ ซึ่งโซ่ของเขาเอาออกได้ด้วยทุกคน จึงนี่ ฉะนั้นเราสามารถถือเป็น pouch เป็นคลัชได้แบบนี้ นี่ หรือใส่เป็นแบบเอาจริง ถ้าไม่ได้ใช้แบบจริงจังอะใส่เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางก็ได้เด้อ นี่ หรือเป็นแบบกระเป๋าเล็กๆ เอาไว้แบบไปซื้อข้าวกลางวันที่ออฟฟิศอย่างงี้ ชิคๆนะ เออ อ่ะ นะคะ ก็โอเคไหม <laughs> โอเคอยู่นะ <laughs> น่ารักอยู่นะ เอาจริงนะ เป็นรุ่นที่แบบเอาจริง F อะ ตอนแรกไม่ค่อยได้ชอบหรอกรุ่นนี้เฉยๆนะ แต่ว่าจำได้เลยว่ามีรุ่นน้องคนหนึ่งแบบชอบมาก แล้วก็แบบนางก็ไม่ซื้อสักที จนสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อจริงๆ นั่นแหละจนเวลาผ่านมาหลายปี แล้วเอฟก็เห็นใบนี้มันขายอยู่นะคะ ในราคาน่ารักมาก ได้มาเท่าไหร่นะ สามพัน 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 รวมค่าส่งแล้วเป็น สามพันสามร้อย บาท อืม สามพันสามร้อย บาท ฮัลโหล ใช้ PaulSmith เข้าใจปะ มันก็โอเคอยู่เด้อ เออ ดีกว่าแบบแบบไปซื้อแบรนด์อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย เออ น้องก็คือ PaulSmith มาจากอังกฤษนะ แบบว่ามีความแบบมีเอกลักษณ์โดดเด่นของตัวเอง แล้วก็เป็นหนังทั้งใบเลยทุกคน เออ โอเคมากๆเลยนะคะ แถมสายโซ่ก็ถอดได้อีกนะ อันนี้สายโซ่เนี่ยมันน่าจะยาวไปสำหรับ F นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปลองหาสายโซ่อื่นมาใช้แทนแล้วกันมันหาได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ ทุกวันนี้ นี่ก็เป็นตัวเล็กๆน้อยๆนะ ที่จะมา unboxing กันวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้ทำ unboxing เยอะเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบเออเออเออ อันนี้แบบสอยมากรุบกริบ ก็เลยเอามาสักหน่อย <laughs> นะ เอามา unbox สักหน่อย เดี๋ยวจะแบบว่าหาว่าแบบเออไม่มี unboxing เลย แต่แบบมีของใหม่ใช้ตลอด <laughs> นะ นะคะ ก็แนะนำร้าน ร้านที่ F ซื้อมารอบนี้ก็เป็นร้านประจำที่ F ดูนะคะ ดูไลฟ์ของเขา แล้วก็ซื้อของเขามาหลายใบแล้ว ก็คือนี่ แบรนด์เนม at พี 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 นั่นเองนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ มีของราคาน่ารัก เออ สภาพแบบอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ด้วยความที่เขาขายถูกอ่ะ อืม มันก็อาจจะมีสภาพที่แบบ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง หรือต่ำกว่านั้นบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองพิจารณาดูว่าคุณรับได้ไหม ในราคานี้แล้วก็สภาพที่เขาพรีเซนต์มานะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ไว้ ถ้าเกิดมีใครชอบ feedback ดีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมาทำ What's Fit หรือรีวิวสำหรับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ เดี๋ยวไปนอนพักก่อน เออ กายภาพมาเหนื่อยๆ เหนื่อยอ่ะ รู้สึกเพลียๆนะคะ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ